สวัสดีครับ พบกับเรานะครับช่องช.ช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ ของการตกมันแบบหนักๆนะครับ ของพ่อใหญ่เปียกนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับ สังเกตดูขมับนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ก็จะบวมมากนะครับ บวมเป่งขึ้นนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับข้างๆขมับนะครับ ในขมับเขานะครับ เนี่ย ก็จะบวมนะครับ ใหญ่มากนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกนะครับ วันนี้คือไหลออกเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปเก็บมูลนะครับ ที่พักของพ่อใหญ่นะครับ แต่ เท่าที่ผมดูนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเดินมานะครับ ตื่นเช้าแล้วก็เดินมาหานะครับ ก็ ดูเหมือนว่าลักษณะอาการนะครับ พ่อใหญ่ของเราวันนี้น่าจะไม่พึงพอใจนะครับ ที่จะให้เราเข้านะครับ เนี่ยครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินมาหาเขานะครับ เพราะว่าทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ผมจะเดินมาหาพ่อใหญ่ก่อนนะครับ ผมจะสังเกตนะครับ สังเกตตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินเข้านะครับ ผมจะสังเกตนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะพ่อใหญ่นะครับ นะครับ คือจะตึงใส่ผมตลอดนะครับนี่ครับ ลักษณะท่าทางแบบนี้นะครับ คือ เขาจะตึงใส่ตลอดนะครับ เหมือนพร้อมตลอดนะครับ เนี่ยครับเท่าที่ผมอยู่กับ พ่อใหญ่เปียกมานะครับ นี่ แล้วก็ศึกษาดูใจกันมานะครับ นานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ถือว่าตกมันหนักนะครับ วันนี้ก็ ส่วนน้ำมันนะครับ ก็เริ่มที่จะมีหยดๆนะครับ ตรงอวัยวะเพศของเขาหน่อยแล้วนะครับ ก็ตรงลึงนะครับ เท่าที่ผมแอบสังเกตดูนะครับ ก็จะออก มีน้ำมันออกนะครับหยดออกหน่อยครับ แต่ปกติจะไม่ออกนะครับ คือ แต่วันนี้นะครับผมได้แอบสังเกตดูนะครับ ก็เลยมีนะครับ มีน้ำมัน ไหลออกตรงอวัยวะของเขาแล้วนะครับ นี่ แต่ข้างๆนะครับ ส่วนซ้ายขวานะครับ ขมับนะครับ ก็จะไหลออกเต็มที่นะครับ <coughs> วันนี้ก็เกือบจะถึงปากแล้วนะครับ เกือบจะเข้าปากแล้ว ก็น้ำมันก็จะไหลเต็มที่แล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะบ้าหน่อยแล้วนะครับ เริ่มที่จะจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็เราต้องเข้าใจเขานะครับ ผมก็เข้าใจเขา เพราะว่าเขาตกมันอยู่ ครับ เราก็ต้องเข้าใจ เราอย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับ นะครับ วันไหนที่เข้าได้เราก็เข้าไปเก็บนะครับวันไหนที่เข้าไม่ได้ผมก็ไม่เข้านะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับ ถามว่าเราอยากเก็บไหมเราก็อยากเก็บนะครับมูลนะครับ นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเขาเดินตามหมุนตามผมนี่คือว่าเขาพร้อมตลอดนะครับ คือเขาจ้องที่จะเล่นงานเราตลอดนะครับ งั้นเราก็อย่าเข้าไปหาครับอันนี้คือ เราไม่ได้อวดเก่งนะครับเราไม่ได้เก่งนะครับคือเท่าที่ประสบการณ์นะครับ ผมจะบอกประจำนะครับบอกทุกครั้งนะครับ ว่าเราไม่ได้เก่งและเราก็ไม่ได้อวดเก่งนะครับกับ เลี้ยงช้างหรือช้างตกมันนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ไม่อยากจะเข้าไปหาไม่อยากจะไปรบกวนเขาสักเท่าไหร่นะครับ แต่คือเราต้องทำความสะอาดครับในที่หลับที่นอน แต่บางครั้ง คือพ่อใหญ่ก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายัง ไม่รู้เรื่องอะไรมากครับเริ่มที่จะบ้าๆหน่อยแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ไม่อยากจะเข้าไปเก็บเข้าไปรบกวนเท่าไหร่ครับก็ ดูแต่น้ำใน บ่อนะครับในแอ่งที่เราทำให้นะครับน้ำกับหญ้านะครับอย่าให้ขาด น้ำคืออย่าให้ขาดเลยนะครับน้ำอย่าให้ขาดเพราะว่าอากาศมันร้อน แล้วก็ช้างตกมันก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่เรา คือ หลักสูตรของผมนะครับอันนี้คือหลักสูตรของผมแต่ควานท่านอื่นนะครับอาจจะ ไม่ได้ทำเหมือนผมนะครับหรือไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือผมมาพูดให้ฟังนะครับประสบการณ์นะครับจาก เท่าที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ แต่บางเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางเชือกก็จะนิ่งนะครับ จะนิ่ง ยืนจ้องเราอย่างเดียวครับ แต่พ่อใหญ่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับพ่อใหญ่ถ้าว่านิ่งอันนั้นคือเตรียมตัวนะครับระวังไว้เลยนะครับก็เหมือนเมื่อวานนะครับที่ผมเข้าไปกวาดขี้นะครับวันที่2อ่ะที่สั่งให้นอนนะครับที่บอกว่าพ่อใหญ่นิ่งมากนะครับวันนี้นะครับ ก็ถ้านิ่งแบบนี้แปลกๆนะครับที่ผมพูดเมื่อวานครับแต่ก็จริงนะครับพอตื่นมาวันนี้ก็วันที่3วันนี้ก็ น้ำมันไหลออกเยอะเลยนะครับเต็มแก้มเลยนะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินรอบ ข้างหน้าพ่อใหญ่ดูครับว่าพ่อใหญ่เขาจะตามผมไหมครับถ้าตามนี่ก็คือแบบว่า เราอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ <coughs> เนี่ยสังเกตดูนะครับพี่น้องคือเขาจะตามมองตามผมเหล่ตามผมประจำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือเขาจะเหล่ตามผมตลอดนะเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะเดินมาหาผมเลยนะครับ เนี่ย คือลักษณะนี้ท่าทางนี้อาการนี้นะครับ คือเราอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับเรา ต่างคนต่างไปเลยดีกว่าอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไป อะไรกับเขานะครับ เพราะว่าเขาจ้องแล้ว เขาจ้องที่จะเล่นเราแล้วนะครับ เพราะเขาเดินตามหมุนตามเราแบบนี้นะครับ เนี่ย เขาจะหันหน้าสู้ประจำนะครับ ปกติแล้วถ้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปผมนะครับ คลิปชอช้างพาเพลินนะครับ วันที่1หรือวันที่2นะครับ ของการตกมันของพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่จะไม่เดินตามแบบนี้นะครับ คือถ้าเห็นผมพ่อใหญ่จะหนีนะ หันหน้าหนีไปเลยครับ แต่อันนี้คือเขาเดินตามนะครับ เนี่ย <coughs> อันนี้คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของผมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คือเขาก็จะ ยกงวงดมกลิ่นดูนะครับ คือตอนนี้เขาเริ่มที่จะบ้านะครับ เริ่มที่จะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับ ก็ คือผมก็เข้าใจเขานะครับ เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ คือเขาพร้อมบวกเราประจำนะครับ ถ้าทรงนี้นะครับ นี่แหละครับทำไมเราถึงใส่โซ่แล้วก็ล่ามสองขาครับ เพราะแบบนี้นี่นะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ คือถ้าเราปล่อยอ่ะ เราจะสามารถจับเขาได้ไหมครับ ผมขอถามนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไม่มีโซ่ไม่มีอะไรครับ ใครจะกล้าเข้าไป ขนาดมีโซ่ขนาดนี้ คือเรายังไม่กล้าเข้าเลย อันนี้คือประสบการณ์นะครับ คือผมยังไม่กล้าเข้าเลย เพราะว่าเรารู้นะครับ <coughs> เพราะทุกปีนะครับ ทุกปี <coughs> ทุกปี คือช่วงที่พ่อใหญ่จะตกมันนะครับ พ่อใหญ่จะทำร้ายตลอดนะครับ แต่คือเรารู้ทันนะครับ คือผมก็รู้ทัน ว่าจังหวะนี้จังหวะนี้นะครับ พ่อใหญ่จะมาแบบนี้แบบนี้ คือปีนี้เราไม่อยากให้เกิดนะครับ <coughs> ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ คือเราก็ต้องระวังเอานะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ คือพ่อใหญ่จะทำร้ายตลอดนะครับ พอนี้เราก็เริ่มเรียนรู้มาด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างเรียนรู้ใจคอกันนะครับ นี่เนี่ยทรงนี้นะครับ เนี่ยอาการนี้นะครับ พร้อมตลอดนะครับ ถ้าเขาเดินตามหมุนตามเรา อันนี้คือประสบการณ์ผมนะครับ โอเคนะครับ มาเล่าประสบการณ์ ให้รู้ให้ฟังนะครับ เราไม่ได้อวดเก่งนะครับ นี่คือผมต้องบอกนะครับ ไม่ได้อวดเก่งนะครับ นี่นะครับ คือมาบอกประสบการณ์ครับ เล่าประสบการณ์เฉยๆนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีครับ